ขอบคุณทางแพรวค่ะ ที่เชิญพวกเราสองคนมาเอ่อแบบนี้เนาะจริง
อืม
ๆ เราไม่ค่อยได้พูดแบบ เราไม่ได้ค่อยเราไม่ค่อยได้ออกอีเวนท์ที่แบบ talk ซะส่วนใหญ่อันนี้ก็เหมือนเป็นงานแรกเลยอะ
ใช่ ถ้าจะเป็นงานแรกเลยใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงที่เราได้ให้กำลังใจ
รู้สึกว่ามันเป็นหัวข้อที่มันใกล้ใกล้กับใกล้ตัวเราเนาะรู้สึกว่าเอออยากจะ
ตัวเรามาก
inspire คนอื่นได้เหมือนที่ก็เคยมีดาราศิลปินที่มา inspire เราเหมือนกันใช
ใช่ค่ะ
่
อะไรที่เราอยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนตอนนี้ที่สุด
ตอนนี้ที่สุด
ก็เอ่อสู้ๆค่ะ อย่าหยุดฝัน เดินตามความฝันของคุณต่อไปตราบใดที่คุณตื่นมาแล้วคุณยังเห็นแสงอาทิตย์ ยังมีลมหายใจ ยังมีแรงที่จะสู้ก็สู้ไปค่ะ สู้จนกว่าคุณจะไม่มีโอกาสที่จะได้ตามความฝัน
เมื่อกี้มีโชว์ร้องเพลงชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงว่าแอบชอบค่ะจริงๆเราเคยร้องทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเลยใช่จริงๆใช้เป็นในช่วงแบบว่า pilot ของซีรีส์รักปากแฉะใช่
ต่อต่อเลยต่อเลยเพลงนี้ใช่จะเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่ของเราด้วยไหม
อ่ามีความหมายที่เกี่ยวข้องแต่จริงๆเรามีเพลงของพวกเราด้วยค่ะที่เป็นเพลงใหม่เลยเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้มีทั้ง
เร็วๆนี้
เอ็ม วี มีท่าเต้นแล้วก็มี challenge ให้ทุกคนได้ไปทำตามด้วยค่ะชื่อเพลงว่าอยู่ๆก็เกิดอาการ Unspoken ค่ะ
หมายถึงว่า challenge นี่คือเตรียมปล่อยแล้ว
เตรียมแล้วค่ะปล่อยจริง
เตรียมแล้ว
ๆ ปล่อยสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อ๋อใกล้ๆแล้วงั้นอย่างนี้คือวันนี้จะมี spoil ท่าเธอที่จะแบบออก challenge บ้างไหม
มีเราม
สปอยี
เอามาเอามา
ได้ค่ะ อะไรนะ
เอา challenge
เอา challenge
อาจจะ spoil อะไร
เออ spoil
อ่ะ challenge อ่ะ
challenge challenge เธอทำ <laughs> เธอทำเธอทำ
จำไม่ได้
อยู่ๆก็เกิดอาการอู้
นี่ อ่า
อ่า
อ่ะพอแบบเพลงให้แฟนๆไปติดตาม challenge
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้ นะคะอ่ะเมื่อวานบวงสรวงเป็นไงบ้างคะ
เออเหมือนบวงสรวงครั้งแรกเลยค่ะทั้งที่เราบวงสรวงมาเยอะแค่ไหนก็พอมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นค่ะแล้วเราก็รู้สึกถึงแบบพลังงานดีๆแล้วก็แฟนคลับที่มารอให้กำลังใจ
อืม ใช่ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สองก็ยังตื่นเต้นอยู่ ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะด้วยก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันค่ะ แล้วก็อ๋อเมื่อวานก็คือนอกจากบวงสรวงมีแถลงข่าว แล้วก็มีปล่อย teaser
อ่า
ตัวสุดท้ายไปด้วย
สุดท้าย
บรรยากาศการทำงานร่วมกัน
เรื่องที่สองการทำงานก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นกว่าเดิม ดูคลิกกันไปหมดทุกเรื่อง
เอ่อ
เออ
เหมือนเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เราสบายใจอยู่แล้วค่ะเวลาที่ทำงานด้วยกันมันก็ทำอะไรมันก็ flow ไปหมดแล้วก็คอยให้กำลังใจกันในทุกๆเรื่องอยู่แล้วก็ดีดีใจค่ะที่เป็นเขามาโดยตลอด
ก็เรียกว่าคือแบบว่าพอเป็นเรื่องที่สองก็น่าจะสบายขึ้นแล้วใช่ไหมเราสองคน
สบายขึ้นอาจจะสบายไปเพราะว่าเพราะว่าเราเล่นเหมือนคู่รักสิบห้าปีเกินมีผู้กำกับชอบพูดบ่อยๆว่าช่วงมัธยมเนาะ
ใช่คือ
puppy love ยังไม่รักกันขนาดนั้นใช่ค่ะ
คือเราจะโดนเบรกตลอดว่าแบบอย่าเพิ่งเล่นเหมือนสนิทกัน
อ่าอย่าเพิ่งแบบว่าให้แฟนๆดูไปเรียนต้องรอนิดนึง
ใช
ใช่เขินแบบใช่
่
แต่เราห้ามใจได้ไหมห้ามใจได้ไหม
ยากอยู่จริงๆแล้วเพราะว่า
เออคือมันมันสนิทกันอยู่แล้วอ่ะ
มันแบบเออ
ยากแอบยากค่ะแอบยากแอบยาก
ใช่ค่ะยาก
อันนี้เราจะแบบตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
อ่าจะได้ดูวันที่แปดสิงหาคมนี้แล้วค่ะ
โอ้ไวมาก
ใช
ใช่ค่ะกำลังจะ on แล้วตื่นเต้นมากๆค่ะ
่
ก็เรียกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมมากแล้วด้วยค่ะจริง
จริงๆ แปดสิงหาเนี่ยเรามีงาน First อี พี ด้วยที่สามารถมาดู First อี พี เป็นรอบ premiere
ๆอืม
ก่อนที่จะปล่อยจริงค่ะ ก็มาดูพร้อมกับพวกเราเลย แล้วก็มีโชว์พิเศษของเราด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็วัน first เอ่อ first อี พี เนาะเราก็จะขายบัตรวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถไป เออ ก็แฟนๆที่อยากไปดู อี พี หนึ่งกับเรานะคะ ก็พรุ่งนี้กดบัตรแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
อ่าความแบบน่ารักของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเออที่แฟนๆพูดถึงกันเราแบบว่าอ่าน feedback เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเอ่อยิ่ง feedback ของพอเขาได้เห็น teaser ไปแล้วทุกคนบอกว่าตั้งตารอแล้วก็มันเป็นเฟเมมากๆแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆที่เชื่อมั่นในตัวพวกเราแล้วก็รอคอยพวกเรา
ใช่ เพราะว่าพวกเราก็เอ่อส่องแฟนคลับอยู่ตลอด ก็
ใช่
เห็นทุกกำลังใจเห็นทุกอย่างเลยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ยังรักแล้วก็ยังเอ็นดูพวกเราอยู่ค่ะ
อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องรักปากแข็ง Somewhere Somehow ด้วยนะคะจะ on air ตอนแรกวันที่ แปด สิงหาคมค่ะทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะก็เป็นซีรีส์แนวแบบเอ่อตลก comedy ดราม่าเชื่อว่าแฟนๆทุกคนน่าจะอยากเห็นเฟ-เมษ์เล่นอะไรแบบนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยว เรารักกันก็จะจัดให้
ใช่ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณ